ครับ วันนี้พามาดูไผ่ตรงครับ ปลูกปีที่แล้ว ปลูกระหว่างต้นยาง ไม่ใช่ระหว่างครับ ปลูกแถวเดียวกับต้นยางพารา ตรงนี้คือเขาตายไป เกิดเป็นช่องว่าง ผมก็เลยเอาไผ่มาลง ก็ว่าจะลงตัวนี้อีก ตัวนี้ก็ยางพาราตายไป ยังไม่ได้ปลูก นี่ครับ นี่ก็ปลูกปีที่แล้ว แล้วก็เริ่มให้หน่อ แต่เป็นหน่อเล็กๆ ปีนี้คงยังไม่ได้กินนะ ต้องรอปีหน้า นี่ครับ ให้หน่อทุกกอ ปีหน้าก็คงจะโอเคอะ มาขนาดนี้เขาคงรอดตายแล้ว สบายแล้ว ปีนี้ก็ปลูกครับเนี่ย ปีนี้ปลูก เพิ่งจะปลูกไป เราเดินทีละก้าวครับ กินข้าวทีละคำ ทำไปทีละอย่าง นี่ครับ นี่ก็ให้หน่อแล้ว พวกที่ปลูกปีที่แล้วอะ ให้หน่อทุกกอ นี่ แต่แถวนี้ไม่ได้ปลูกช่องว่าง ไอ้ที่ว่ายางตาย ปลูกช่องว่างระหว่างต้นยาง เพราะยางเขาไม่งาม มันแห้งแล้งเหลือเกิน เอาไผ่มาเสริม แต่จะได้ร่มรื่นนะ ส่วนนี้เป็นไผ่ตรงเหมือนกันครับ แต่ใช้ตอเหง้า แบบนี้จะได้กินหน่อไวครับ แทงหน่อเข้ามาก็หน่อใหญ่ ตัดไปต้มไปแกงแล้วครับ ครับ ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วย ว่าผมจะทำสำเร็จไปแค่ไหนครับ หรือว่ามีอะไรดีๆ เด็ดๆ จะลงกันไปเรื่อยๆ ครับ